On celebration on the auspicious occasion of His Majesty the King's 6th Cycle Birthday Anniversary, July 28, 2024 Monday. Now documentary on the 6th cycle of His Majesty's birthday Anarat Ramayan episode, Royal Scholarship.
ทุนการศึกษาพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ จึงทรงสนับสนุนการศึกษาแก่ประชาชน ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อปีพุทธศักราช 2552 โดยมีพระมหากรุณาธิคุณให้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล มาสร้างโอกาสแก่เยาวชนไทยที่ประพฤติดี ผลการเรียนดี มีความมานะอุตสาหะในการศึกษา ต่อมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำโครงการทุนการศึกษามาอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการส่งเสริมสนับสนุนเด็กและเยาวชนไทย รวมถึงสามเณรทั่วประเทศที่มีผลการเรียนดี ประพฤติดี มีคุณธรรม แต่ขาดโอกาสให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงหลักการ แนวคิด แนวทางการดำเนินงานโครงการทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลยิ่งขึ้น ตามพระบรมราโชบาย มีการทำสัญญารับทุน โดยให้ผู้รับทุนเข้ารับการฝึกและพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาที่รับทุน เพื่อบ่มเพาะให้เป็นคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม มีจิตอาสา ที่สำคัญเป็นการเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพอย่างรอบด้าน